เสน่ห์ของนางคือรอยยิ้ม
ยาสีฟัน Wonder Smile นะพอใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกสดชื่นทันทีเพราะว่ามันมีสมุนไพร 12 ชนิดนะมีวิตามิน3 ชนิดก็คือ C E B 2
ครับ
ยาสีฟันตัวนี้พี่ลองใช้เหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนเราบ้วนปากเหมือนเราใช้น้ำยาบ้วนปากตลอดเวลา
ใช่แล้วสำหรับใครที่กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องขอบอกเลยอันนี้ดีมากเพราะฉะนั้นเป็นกาแฟมันจะมีคราบเพราะ
โอ้ฉันทานกาแฟดำเยอะมาก
ใช่ฟันขาว
เหรอ
แล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากคือปัญหาต่างๆในโรคของช่องปากเนี่ยมันช่วยได้ไงดีมาก
แจ็คต้องลองใช้
เป็นไงพี่
มันจะเย็นแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นสมุนไพร
ใช่ใช่แล้วเป็นความรู้สึกที่มันใช้ก็คือเวลาใช้ใช้นิดเดียวเพราะว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นแล้วพอเราแปรงไปอ่ะตัวยาสีฟันอ่ะมันจะแตกฟองคือใส่ใช้นิดเดียวแป๊บเดียวแปรงไปฟองเต็มปากเลย
ตัวนี้มันตอบโจทย์หมดเลยที่สำคัญยับยั้งแบคทีเรียในห้องปากหนึ่งหลอดแค่นี้เขาใช้กันยังไงหนู
หนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้350 ครั้งแค่นี้นิดเดียว
นิดเดียว
เม็ดข้าวโพดนิดเดียวเท่านั้นเอง
แจ็คแกลองดมดูนี่
มาสิ
คุณดูมันจะเป็นกลิ่นสมุนไพรเย็น fresh
เป็นคุณ
บีบเท่าเมล็ดถั่วเนี่ยใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเด็ก3 ปีขึ้นไปก็ใช้ได้ที่สำคัญออร์แกนิกไม่มีสารเคมีเลย
ถูกต้อง
Wonder Smile จบทุกเรื่องจบทุกปัญหาในช่องปากค่ะ พี่สุเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากคราบกาแฟจะติดฟันตลอดเลยแล้วจนวันหนึ่งมาเจอยาสีฟันเนี่ยค่ะ Wonder Smile ค่ะ เจอโดยบังเอิญนะเขาไป talk ในรายการของเราแล้วก็ให้ฟรีมาหนึ่งหลอด เราก็เลยลองแปรงดู เชื่อไหมคะใช่มา มันรู้สึกประทับใจมากและที่สำคัญไม่ต้องบีบไม่ต้องเยอะด้วยนะนิดเดียวค่ะ อันนี้ถือว่าเยอะไป เท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอค่ะชอบตรงที่บอกว่า มันเป็นยาสีฟันด้วยแล้วก็เป็นเหมือนน้ำยาบ้วนปากไปในตัวด้วย เวลาแปรงเราจะรู้สึกลมหายใจเราหอมมากฟันเราสะอาดปากเราสะอาดสดชื่นเราก็จะรู้สึกมั่นใจเนาะนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เปลืองสตางค์ที่จะต้องไปหาหมอแล้วขูดหินปูนบ่อยๆสุดใช้มา6 เดือนแล้วนะ Wonder Smile จบทุกเรื่องจบทุกปัญหาในช่องปากค่ะ
อันนี้ไม่ต้องฟอกฟันค่ะเพราะว่าอันเนี้ยคราบใหม่ไม่มีติดด้วยค่ะใช้ยาสีฟัน Wonder Smile เนี่ยนะคะดูแลช่องปากได้เลย
เย็นเลยนะ
เช้าเย็นแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เราต้องใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากกลิ่นปากเราจะมีกลิ่นบูดน้ำลายจะบูด
พอใส่แป๊บเรามีความรู้สึกเหม็นปากใคร
ของอะไรคือตัวเอง
ใช่ใช่แต่ตัวนี้จะช่วยให้กลิ่นปากของเราหอมสดชื่นยาวนานมากยิ่งขึ้นเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่หลากหลายชนิดผสมอยู่ในนี้มันใช้นิดเดียวค่ะ
ใช้นิดเดียว
ใช่ค่ะ
บีบแค่นี้อันนี้ใช้นิดเดียวเองค่ะแล้วอันนี้
เพิ่มปริมาณให้ด้วยนะคะอีก 60% เพิ่ม 60% แต่ราคาเดิม
ราคาเดิมจาก50 กรัมเป็น80 กรัมค่ะ
ใช่แต่หลอดหนึ่งนี้ใช้ได้มากกว่า350 ครั้งเลยนะ
ครั้งหนึ่งไม่ถึงบาทแม่
ใช้นิดเดียวพอค่ะหลายคนพอบอกว่าสมุนไพรเนี่ยหลายคนจะกลัวกลิ่นแต่อันเนี้ยเป็นกลิ่นหอมสดชื่นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นทันสมัย
ได้
ได้เนี่ยเอาอย่างนี้ให้ดมเลย
ชอบมากตื่นเช้ามาน้ำลายไม่มีบูด
กลิ่นปากหอมนาน 12 ชั่วโมง ใช่ค่ะ หลายคนพอบอกเป็นยาสีฟันสมุนไพรจะแบบกลิ่นจะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่กลิ่นเนี่ยกลิ่นสดชื่นเนาะ
สดชื่นแล้วก็บางคนรู้สึกแบบว่าถ้าเกิดเป็นยาสีฟันสมุนไพรจะแปรงยาก อันนี้คือแปรงง่ายรสชาติดีใช่ไหมแม่ใช้กันมาแล้ว
ซึ่งยาสีฟันตัวนี้เนี่ย
มันพิเศษยังไงฮะ
คือคุณเขาคือยาสีฟันสมุนไพรที่รวมสารสกัด 11 ชนิด และแถมยังใช้เทคโนโลยีนะคะในการช่วยทำให้สารสกัดพวกนั้นเนี่ยมันเข้าไปตามซอกฟัน และช่วยลดกลิ่นปาก เวลายิ่งเราใส่หน้ากากในทุกวันนี้ จะมีกลิ่นปากที่ง่ายมากการหมักหมมของกลิ่นปาก และควบคุมกลิ่นปากของเราได้ถึง 12 ชั่วโมง
อันนี้นะ
ใช่ และใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองนะใช้นิดเดียวพอค่ะ แล้วหลอดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ 350 ครั้งเลย
เกือบปีนะสิ
โอ้ยไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงหรอกวันนึง
หลายเดือน4 เดือน
วันหนึ่งสองครั้งดีกว่าครึ่งปี
ประมาณนี้
ลืมไปแปรงวันละครั้งไงนึกว่าได้ปี
น็อตไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ง่าย ๆ
สวัสดีนะทุกคนต้องบอกเลยว่าวันนี้คือแบบ ปลื้มปริ่มมากว่าจะมารีวิวยาสีฟันคุณยาสีฟันตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยนางโด่งดังที่สุดในโลกโซเชียลในตอนนี้เลยนะคะอีฉันเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบมันจะดีจริงปะแหวสุดท้ายนะคะคุณก็ลองไปหามาลองใช้ดูจนได้นะคุณนางเป็นตัวนี้จ้า นี่ยาสีฟัน Wonder Smile ตัวนี้เลยนะคะคุณนี่จะเป็นหลอดสีฟ้าขาวแบบนี้นะคุณนี่หลอดนางจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นยาสีฟันที่เขาเคลมว่ายัดตัวที่เป็นสมุนไพรเนี่ยคุณแบบตัวเด็ดๆพรีเมียมเลยนะคะคุณเข้ามาถึง 12 ชนิด มีความเข้มข้นมากนะคุณแล้วก็คิดค้นและพัฒนาโดยเภสัชกร ไม่บอบเบเบ้นะคุณมีอย.รับรองเรียบร้อยนะคุณแค่นางเนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่ในท้องตลาดตอนนี้เลยแค่นั้นเองตัวนี้เป็นยาสีฟันที่เคลมมาหนักมากเลยนะคุณไม่ว่าจะเป็นช่วยแบบแก้เรื่องกลิ่นปาก นี่คุณต้องบอกเลยนะคุณว่ายาสีฟันเขาเนี่ยเป็นยาสมุนไพรเกรดพรีเมียมจริงๆเลยนะคะคุณคือเชฟใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนี่ยคุณเนี่ยไม่ต้องบีบเต็มแปรงนะคุณ ไม่มีฟลูออไรด์เนาะ SLS หรือว่า SLES เนี่ยที่แบบทำลายช่องปากอีกด้วยนะจ๊ะไม่มีส่วนผสมของ sugar ที่ทำให้ฟันผุและก็ไม่ผสมแป้งเพื่อให้เนื้อฟูเต็มหลอดนะจ๊ะ เป็นยังไงล่ะ ใช้มาพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงนะเลยรีบอัดทำคลิปให้ชมกันเลยนะคุณว่าเฮ้ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลยเป็นอีก item หนึ่งที่รู้สึกว่าคนเราเนี่ยมันต้องใช้ยาสีฟันทุกวันเนาะถ้าใช้ยาสีฟันที่แบบถูกต้องแล้วก็ดีต่อเหงือกและฟันแล้วก็ลมหายใจต่างๆนี้นะคะถ้ามันสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะเป็นการดีเนาะเพราะเราต้องผิดหวังจริงๆใช้กันทั้งบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
เมนูวันนี้ก็คือขนมจีนน้ำยาค่ะ แต่เชฟก็ไม่ลืมที่จะแปรงฟันนะคะ ด้วยยาสีฟัน Wonder Smile ตัวนี้ค่ะ บีบเท่าเมล็ดข้าวโพดก็พอ ใช้ได้ถึง 350 ครั้งเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก แถมตัวนี้ยังใช้นวัตกรรมใหม่ Nano Micella และ Aquanized Ion ค่ะ ช่วยดีท็อกปากด้วยโมเลกุลน้ำนะคะทำให้ช่องปากในสุขภาพดีขึ้น ลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ และยังใส่สมุนไพรถึง 11 ชนิดเลยค่ะ หลอดเนี้ยขาดไม่ได้พกพาง่ายด้วย ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ตามด้านล่างนี้เลย